และไอ้บรรดาตั๋วต่างๆเนี่ยมันก็มีทุกตั๋วนั่นแหละนะ ตั๋วการเมืองตั๋วช้างจากคนที่มีอำนาจและอิทธิพลที่จะเข้าไปแทรกแซงตำรวจเนี่ยมันเกิดได้เกิดขึ้นได้ทุกยุคทุกสมัยแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องทั้งหมดเพราะว่ามันไปขัดแย้งกับระบบคุณธรรมและก็ธรรมาภิบาล ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องปฏิรูปไงแต่ว่ารัฐบาลประยุทธ์เนี่ยแกไม่ทำตอนมีอำนาจคสช.ก็ไม่ทำตอนที่เป็นเลือกตั้งก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่แบบนี้ เพราะในความผิดทั้งหมดเนี่ยก็ตกอยู่ในคุณประยุทธ์นั่นแหละ ว่าถ้าคุณประยุทธ์ทำอะไรแล้วทำให้คนตีความได้ว่าเชื่อมโยงกับสถาบันเนี่ยเพราะว่าเขาทำไม่เคลียร์ นะเขาไม่ดำเนินการและทำให้คน สามารถคิดไปในทำนองนั้น อันนี้ก็สะท้อนเรื่องของระบบธรรมาภิบาล ในการโยกย้ายตำรวจ ซึ่งก็ก็มีการพยายาม เสนอภาคประชาสังคมก็เสนอให้ให้ปฏิรูปให้มีการโยกย้ายตำรวจอย่างมีธรรมาภิบาลใช้ระบบคุณธรรมในการโยกย้าย แล้วก็สร้างพยายามขับเคลื่อนให้มีการสร้างหลักเกณฑ์นู่นนี่นั่นแต่คุณประยุทธ์แกก็ไม่ทำนะตั้งกรรมการตำรวจเนี่ยไม่รู้กี่ชุดแล้ว และไอ้บรรดาตั๋วต่างๆเนี่ยมันก็มีทุกตั๋วนั่นแหละนะ ตั๋วการเมืองตั๋วช้างจากคนที่มีอำนาจและอิทธิพลที่จะเข้าไปแทรกแซงตำรวจเนี่ยมันเกิดได้เกิดขึ้นได้ทุกยุคทุกสมัยแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องทั้งหมดเพราะว่ามันไปขัดแย้งกับระบบคุณธรรมและก็ธรรมาภิบาล ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องปฏิรูปไงแต่ว่ารัฐบาลประยุทธ์เนี่ยแกไม่ทำตอนมีอำนาจคสช.ก็ไม่ทำตอนที่เป็นเลือกตั้งก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่แบบนี้แล้วก็ตำรวจเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นกลไกที่ต้องใช้กฎหมายเนี่ยถ้าใครสามารถที่จะควบคุมตำรวจหรือว่ารู้จักกับตำรวจได้ภายใต้ในระบบสังคมไทยเนี่ยก็จะเอื้อประโยชน์เพราะงั้นเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนต้องปฏิรูปตำรวจกัน อย่างขนาดใหญ่แต่นั้นเราก็พูด พูดแล้วก็พูดไปเรื่อยๆนะ นะ พูดไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ก็คาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าระบบปัจจุบันเนี่ยเป็นระบบที่รวมศูนย์อำนาจเพราะรวมศูนย์อำนาจเนี่ยมันก็แทรกแซงง่าย <coughs> แล้วก็แทรกแซงแล้วก่อให้เกิดผลเสียอย่างมหาศาลแก่ประเทศนั่นเองการตรวจสอบอะไรต่างๆจากสังคมจากประชาชน ก็มีค่อนข้างจะน้อยนะฮะอันนี้คือปมปัญหา ไม่ว่าจะเป็นตั๋วช้างตั๋วม้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะ มันก็สร้างผลเสียให้กับระบบตำรวจทั้งนั้นนะครับ คือวิธีการทำงานของคุณประยุทธ์เนี่ยมันทำให้คนคิดได้ นะ ว่าจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับสถาบัน เพราะแกไม่จัดการอะไรที่จะไปมีผลกระทบไง กับสถาบัน วิธีการที่จัดการก็คือต้องบริหารประเทศให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลและก็มี มีคุณธรรมนะ จึงจะสร้างผลในเชิงบวกให้กับสถาบันแต่ว่าถ้าไปทำโดยที่ไม่คำนึงถึงคุณธรรมแล้วก็ทำแบบคลุมเครือเนี่ยคนก็สงสัย แล้วก็บางคนก็อาจจะคิดเลยเถิดไปเชื่อมโยงนะทั้งทั้งที่ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นการตัดสินใจของรัฐบาลเองรัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยนั้นเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบ ด้วยตัวเองว่าคุณตัดสินใจอะไร คุณจะไปบอกหรือว่าไป อิง สถาบันไม่ได้เพราะการตัดสินใจนั้นเป็นของคุณสถาบันท่านอยู่เหนือการเมือง แล้วก็คนที่รับสนองพระบรมราชโองการซึ่งต้องเป็นคนรับผิดชอบก็คือตัวนายกและก็รัฐบาล เพราะในความผิดทั้งหมดเนี่ยก็ตกอยู่ในคุณประยุทธ์นั่นแหละ เพราะถ้าคุณประยุทธ์ทำอะไรแล้วทำให้คนตีความได้ว่าเชื่อมโยงกับสถาบันเนี่ยเพราะว่าเขาทำไม่เคลียร์ เขาไม่ดำเนินการและทำให้คน สามารถคิดไปในทำนองนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณประยุทธ์อยากจะปกป้องสถาบันก็คือต้องทำทุกเรื่องให้มันเคลียร์ให้มันชัดแล้วก็ต้องประกาศว่าตัวเองรับผิดชอบเองไม่ใช่ ผมไม่เกี่ยวผมไม่ใช่เป็นคู่ขัดแย้งอะไรแบบนี้ถ้าพูดแบบนี้เนี่ย คนก็ตั้งข้อคำถามสิ ว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลถึงปัดความรับผิดชอบแล้วก็ถ้า บอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งหรือว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วแต่ว่าคนยังคลุมเครือเนี่ย คำถามก็ยังเกิดขึ้น ตรงนี้แหละที่เป็นปมปัญหาของคุณประยุทธ์และก็หน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ในการปกป้องสถาบันอยู่แล้วในทางที่ถูกต้อง ตามระบอบ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็คือต้องรับผิดชอบทุกอย่าง เพราะว่าตัวเองเป็นผู้ลงนามสนองพระบรมราชโองการก็ต้องรับผิดชอบทุกอย่างนะครับ